มาเริ่มต้นทำกิจกรรมร้องเพลงและเดี๋ยวเราจะพูดกันว่าเออร้องเพลงให้เพราะจะเป็นอย่างไร และเดี๋ยวลองฟังนะว่า มันเป็นยังไงคนคนนี้ร้องเพราะเราจะเรียนกันเรื่องขับร้องอาเชิญเลยฮะ
สุดสวาทขาดลมลอย โอ้รักยังคงคอย คอยด้วยใจร้อนเรา ดวงใจดังมีไฟแผดเผา เขาพรากรักเราต้องอับเฉาร้อนสวง
เป็นไงฮะวันนี้ร้องเดี๋ยวนี้ที่จบไป
ก็ตื่นเต้นนะคะ
ตื่นเต้นเนี่ยสำคัญที่สุดเลยเป็นนักดนตรีนักร้องเนี่ยขึ้นเวทีไงมันก็ตื่นเต้นใช่ไหมฮะที่จริงเราซ้อมอยู่ในห้องซ้อมอยู่ที่บ้านเราเราก็ร้องดีมากเลยแต่พอขึ้นเวทีทำไมมันร้องไม่ดีก็มันตื่นเต้นเออนะฮะ ผมเริ่มต้นจากคาราโอเกะเพราะรู้สึกว่าปัจจุบันเนี่ยร้องเพลงชอบคาราโอเกะแล้วก็ที่อบรมผู้สูงอายุมาเนี่ยนะที่ผ่านมาประมาณ สี่ห้า ปีเนี่ย ก็จะชอบร้องคาราโอเกะกันมากเลยพอเราจะสอนเรื่องการขับร้องเราบอกงั้นเราเริ่มต้นจากคาราโอเกะดีกว่าเพราะว่าใกล้ตัวที่สุดใช่ไหมฮะแล้วเดี๋ยวเราค่อยๆไปถึงทฤษฎีถึงอะไรกัน เริ่มต้นเลยใครจะร้องคาราโอเกะเนี่ยไปท่องเนื้อให้ได้ก่อนดีไหม ใช่ไหมแล้วบางทีเราจำไม่ได้เราก็นิดหน่อยอ่ะมันก็โอเคอ่ะใช่ไหมไม่ไม่เป็นไรเนื้อไม่ต้องจำอ่ะ มันมีคาราโอเกะ ร้องบ่อยๆสิ ร้องทีแรกจำไม่ได้แต่ร้องไปเรื่อยๆแล้วพยายามจำหน่อยมันจะได้เอง แต่คนอื่นบางทีเขาฟังอ่ะเขาจะรู้สึกว่า ลงไปได้ก็ดีนะให้คนอื่นร้องเถอะเราฟังแล้วเราปวดหัวมากเลยไม่แต่ฉันสนุกมากเลยเอออันนี้มันก็ต้องคำนึงถึงใจเขาใจเราเหมือนกันนะถูกไหมว่าก็เป็นเรื่องหนึ่งของคาราโอเกะว่าถ้าจะร้องนะ ร้องให้ดีก่อนได้ไหมใช่ไหมฮะโดยเฉพาะถ้าผ่านสี่วันนี้ไปเนี่ย เน้นเสมอนะหนึ่งต้องร้องถูกสองต้องร้องเพราะอุ้ยถูกแล้ว ไม่พอใจเลยต้องร้องเพราะเพราะฉะนั้นข้อสรุปสำคัญไม่ว่าจะร้องเพลงอะไรที่ไหนนะ เนื้อร้องต้องชัดเจน แหมร้องเพลงไม่มีอารมณ์เลยแต่อารมณ์จะเกิดขึ้นได้เนี่ยต้องมีเทคนิคเบื้องต้นก่อนซึ่งเดี๋ยวเราจะพูดกันเรื่องเทคนิคว่าเทคนิคที่เราจะร้องเพลงเนี่ยมันมาจากไหนมันพัฒนาได้ไหมใช่ไหมฮะ
งามเอ๋ยงามรื่นงามสมกลมกลืนเพียงพื้นพิมาน งามหิมพานต์ดังอุทยานพุตานแห่งพรหม ชมเอ๋ยชมชื่นชมพฤกษ์พยืนพรางพื้นพนม
วิเคราะห์ตัวเองซิมันยังไงมีอะไรไหมที่รู้สึกแหมมันยังทำไม่ได้ดีอะไรอย่างเงี้ย
มีค่ะเสียงค่ะ
เสียงทำไมเหรอ
เพราะโดนแอร์แล้วจะเสียงมันจะไม่ค่อย
นี่คือสิ่งหนึ่งที่มีปัญหานะบอกให้ไม่ใช่เฉพาะนักร้องนะนักดนตรีด้วย ตั้งเสียงอะไรดีหมดเลยนะเฉพาะเครื่องสายอะพอเข้ามาในห้องที่เล่นอะเราอุณหภูมิเปลี่ยนปั๊บสายต้องตั้งใหม่เลย เพราะฉะนั้นเวลาซ้อมอะ คุณต้องอยู่ในอุณหภูมิที่คุณจะร้องจริงๆนี่คือสิ่งที่เป็นทฤษฎีและร่างกายมันก็ชินมันก็จะได้สิ่งนั้นมา ผมว่าหายใจไม่พอ บางวรรคเนี่ยมัน เออมันมันแบบมันมันเหมือนกับมันจะไม่ทันอะไรเงี้ยนะเพราะฉะนั้นเรื่องการหายใจนี่สำคัญมากการหายใจสำคัญที่สุดในเรื่องของการร้องเพลงบอกเลย
หายใจกับพลังนี่อันเดียวกันไหมครับ
หายใจกับพลังไม่เหมือนกันแต่ถ้าต้องการพลังเยอะๆต้องหายใจให้เต็มสมาธิสำคัญที่สุดถูกต้อง ขึ้นไปเนี่ยมันตื่นเต้นไม่มีสมาธิต้องเรียกสมาธิให้ได้ใครจะมานั่งฟังช่างหัวมันสมาธิอยู่กับเราเราต้องร้องให้ได้ให้ดีมันเนี่ยสมาธิมันเริ่มอยู่กับตัวเราละเดี๋ยวมันจะเริ่มมาละทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเตรียมซ้อมว่ามันจะออกมา อันนี้สำคัญวันนี้จะร้องเพลงนะ คืนนี้อย่านอนดึก ร่างกายมันต้องการพักผ่อนได้เต็มที่มันเหมือนกับมันมีมันมีความสมบูรณ์มากแล้วเวลาเสียงร้องมันจะเพราะมากเลยเพราะนั้นถ้าเราจะร้องเพลงอะไรนะหาต้นฉบับให้เจอก่อน เราจะได้ฟังว่าต้นฉบับเป็นยังไงแล้วเราก็ฟังเวอร์ชันอื่น เออแล้วเราชอบไงก็ตามใจเราละเวลาร้องเราก็เป็นตัวเราแต่เราอยากน่าจะรู้ว่า อ๋อนี่คือต้นฉบับอ่ะไม่ไม่งั้นเขาไม่ได้เป็นต้นฉบับหรอกอ้าวลองฟังสวลีนะร้องเพราะมากนะฮะ
จะสิ้นวิญญาณกี่ครั้ง
ยังสาวมากเลยเสียง
ฉันก็ยังรักเธอฝังใจ
ร้องเพราะมาก
ถึงจะสิ้นดวงจันทร์ฉายไหล ไม่เป็นไรเพราะยังมีเธอ
แล้วก็เพลงเอ่อเวอร์ชั่นที่เบิร์ดเอามาทำดนตรีก็เพราะเราเรียนเรื่องคาราโอเกะนะฮะ แล้วเราก็มีความรู้ต่อไปเราจะร้องอะไรเรา ร้องเพราะร้องเก่งนะไม่ค่อยได้ร้องเพลงเนี่ย warm up สำคัญ ถ้าถ้าเรา warm หน่อยเสียงมันจะ มันจะ แค่แค่มันจะคงที่มากกว่านี้นะฮะเพราะนั้นเพลงต้องร้องบ่อยๆแล้วก็ warm อะไรอย่างเงี้ยนะฮะสำคัญ ประการที่สองคือสละเสียงสั้นเสียงยาวบางคำไม่ชัดเป็นเป็นคนเป็นคนต้องเป็นคน เพราะนั้นสระเสียงสั้นเสียงยาวสำคัญมากนะฮะร้องเพลงเนี่ยมันจะทำให้เพลงเพราะสรุปว่าคาราโอเกะเนี่ยมันดีนะแต่มันร้องยากนะถ้าเอาจะเอาดีๆเนี่ยนะฮะหนึ่งเวอร์ชั่นมันเนี่ยมันต้องเป็นเวอร์ชั่นที่มันตรงกับเราอะบางเวอร์ชันในดนตรีมันเพราะแต่บางทีเราเข้าไม่ถูกอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเราก็อย่าไปเลือกมันเราก็อาจจะต้องเลือกเวอร์ชันที่ไม่เพราะนิดนึงแต่ว่าเราโอเคส่วนเรื่องการเข้าเนี่ย บางทีมันเข้าผิดนิดนึงไม่เป็นไรนะ เพราะอย่างเมื่อกี้นัดดาร้องเนี่ยก็จะเข้าช้าไปนิดนึงอ่ะคล้ายๆเป็นสไตล์ของเขาอ่ะแต่เขาตั้งใจ ตอนนี้ถ้าเราไม่ตั้งใจคนฟังก็รู้เหมือนกันว่าคุณน่ะเข้าผิดจังหวะเสียงร้องเนี่ยมันทำอะไรได้เยอะมากเลยแต่ถ้าอยากจะฝึกการร้องเนี่ยเริ่มต้นเนี่ยให้มันลงจังหวะก่อน แล้วต่อไปเสร็จปั๊บเราก็จะยืดหดอะไรเนี่ยของเราเนี่ยมันจะโอเคอย่าไปสมมุติเราไปฟังนัดดาร้องเราจะทำแบบนัดดาอย่างเงี้ยนะ เดี๋ยวเราเละไปเลยอ่ะเพราะฉะนั้นสรุปได้ว่าการเรียนดนตรีเนี่ยการฟังสำคัญมากว่าไม่ว่าอะไรก็ตามเราฟังปั๊บเนี่ยแล้วเราลองเก็บไว้เราวิเคราะห์ว่าอะไรเป็นยังไงเราจะทำได้ไหมเราทำได้เราทำมันยากเกินไปหาที่ง่ายกว่าได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะมันเกิดจากเสียงที่เราได้ยินแล้วเราวิเคราะห์ให้ได้เนี่ย รับประกันว่าเราจะมีพัฒนาการในการเรียนดนตรีไม่ว่าจะเป็นการจะไปร้องเพลงการจะเล่นเครื่องดนตรีการจะทำอะไรโดยเฉพาะอย่างยิ่งการรวมกันเล่น ถูกไหมทุกคนมันต้องเข้ากันได้สิฟังมันต้องเป็นฟังสิ่งเดียวกันนะไม่งั้นเดี๋ยวเล่นมามันก็มันก็ไม่ไปด้วยกันสิอะไรแบบนี้นะฮะเพราะนั้นหูเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากโคไดเลยพูดว่าคนเราเกิดมาที่จะเรียนดนตรีนะ การฟังเป็นสิ่งสำคัญที่สุดเพราะนั้นโคไดเนี่ยจะเน้นเรื่องการฟังมากนะฮะแล้วก็เน้นเรื่องการร้องเพลง